สวัสดีสำบายดีครับพี่น้อง วันที่ 12 เมษายนครับ มื้อนี้ หยุดสงกรานต์ครับ แต่บ่ได้กลับบ้าน นำหมู่ครับ มาหาปลาครับ มีเซียนโสแล้วก็ เพื่อนๆที่เฮ็ดงานนำกันในโรงงานนะครับพี่น้องครับ อยู่กับผมมอนวิถีคนพลัดถิ่นครับช่องวิถีคนพลัดถิ่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์มาคุยกันได้ครับพี่น้องครับ หาอยู่หากินครับมื้อนี้มาเอาปลาคลองนี่ เป็น ล้อมตะข่าย ไล่ปลามาเรียบร้อยแล้วครับ มีแต่สิเอาสลามไม้ออกครับเนาะ มาประมาณ 4-5 คนเนี่ยแต่ หาเบิ่ง เดี๋ยวจักพักเดี๋ยวลงไปเอาสลามไม้ออก เพิ่นคือสิเอาสลามไม้ออกเดี๋ยวค่อยเอาแหลากเอาปลาครับพี่น้องคือเก่าเฮาละ อย่ามาลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้อง สิมานบ่ครับนำทีมโดยเซียนโซครับพี่น้องมื้อนี้ มา เซียนนำก็กลับบ้านเซียนเคียนก็กลับบ้านครับ กลับบ้านปลากันไปเลย เบิ่งที่เอาปลาครับพี่น้องนี่แหละ ล้อมไว้เพิ่นก็ไปไล่มาคือเก่าครับก็ เอาแหนี่ลงไปลากเอาเอาไม้ออกไป เอาแหนี่ลงไปลากเอาเลย เนี่ยลืมถุงมือ มือกับ ปลากระแยงเฮ็ดมือนะ มือไปอยุธยาครับพี่น้อง ยังบ่เศร้าเลย สิเห็นคลิปนี้ก็ ยังไว้ก็ คือมื้ออื่นวันที่ 13ยังสากับคนละ14กันว่า จึงได้จึง ลงน้ำก่อน
ทุบเข้าไปเลยเด้อเด้อ แก้เลย แก้
คือปล่อยไหลไปสิล่ะ
ฮะ
สลัม
ลงทุน
เอาเข้าไปไว้ เดี๋ยวให้ปลามันอยู่อีกคือเก่า โดดแล้วบ่ มีปลาโดดบ่
ไปแล้วหมด
โอ้ไม่
เอาไม่ออก ทางตา
เดี๋ยว เอาสลามใหม่ออกแล้วก็ เอามาไว้ปลาไว้ให้เก่า ให้ปลามาอยู่
ห่วงไง มันมีหลังดิ
โอเคเดี๋ยว ซอยเพิ่นเอาใหม่ออกเอาผักบุ้งออกก่อนครับ เดี๋ยวมาเอาปลาครับ
มันอยู่ใช่อยู่ฮัลโหล เปล่าอีกเพิ่งเลยก็อยู่
มันแหมันยง
จับตีนมันไหม
เออนี่
เรียบร้อย
เอาไปทางใดพูดบอก
เอาแหละครับ
ลากเลย กำลังสิลาก
ลากกัน
เอา
นั่น
ถึงแล้ว
ถึกเลย
เอามา
ถึกแล้ว
ผู้พ้นอะไร
ไปครับ โอ้ยผมมาแล้วมือหมอนเบิ่งครับ
เอาเบิ่ง ปลาถือข้างนอกผมเนอะ ถือข้างนอก
ใส่ถุงมือคือเหล้าเลยสบายเนาะ
จับปอบจับ
ได้แล้วท่านล่างเฮียครับ เอาจูฟังเลย
พี่น้องเด้อ
บัดแล้ว
ชนคน
ชนคน มันจะฆ่ารักเจ้าหันแล้ว
โอ้ยหลักนะทุกเว้นเว้นหลักก็ได้
บอกแล้ว
หลักก็ได้
เอา
ทันหรือเปล่า ฮะ
ตัวน้อยแท้
หลักก็ได้
โอ้ยอยู่ตรงหลังเลย
มันก็จะเข้า
มันอยู่เที่ยวอันนี้ อยู่ตรงตาราง
เอาเจตัวไหนตัวนี้บ่
ทายอย่างนั้นทายอย่างนั้นตัว อะไรพวกเขา
เขาเชยบ่
เฮ้ย
ไก่พวกไปจับเขาวะ
ยกขึ้นชู้นี้ โดนเลย
ยก
เข้ามาเลยปลากระโดดกับกาบ
ปลากระเดือด จะเอาไปยัง
โอ้วันนี้ที่มันหลังมันนะ
ลุ่มลูกอยู่นี่เนี่ย เต็มเลยนี่นะ
หลังมันจะเข้าทุ่งเลยนะ
เห็นบ่
เฮ้ย
จกมาจกมา
โอ้โห
ลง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 
พี่อยู่กลางพี่
ต่ำเลยต่ำต่ำแล้วอึบเลย
อยู่กลางพี่
ไร
เอางมเลยงมเลย
ไปจังเลย
ใช้เสียงตัดตาดินะ
มึงก็ชิโง่แท้มันอยู่ข้างน นอกนี่ เต่าก็เอาโลด เต็มแรกพี่น้อง
ติดตัวเป็นไง
ลูกมัน
เอาไป
นี่นั่น อ๋ออยู่กลางแห
อยู่กลางแหน่ะ
มันอยู่นอก
อ๋อคือซูนอยู่
เอ้ยอยู่นอกนี่ไล่อยู่
กลางแห
มาดิ เต็มอยู่ตีนมันเนี่ย
เอา ของมือ ทิ้งฝาบ่เอามาเอาทิ้งดอกใส่เลย
หลายอยู่เลย
ตัวเป็นไงกันเนี่ย
ที่งาน มันจะแพง ไปทางไหนเลย กด
มันก็พัดเว็บแหละ
ซ็อกเกอร์หานมัน
เพื่อได้ไง
ไปทิ้งมาเลย
ตังด้วย ยังไงจำปีเดียว
3 ตัวโล
3 ตัวยังบ่ฮอดโลเลย
ไปแล้วโอ้ย โอ้ย เป็นบทหาตัว นี่ มีเราที่นี่
ซุกเกอร์เลย
คือ
ยังจะซุกเกอร์ มาดีดลูกลูกลูกซุกเกอร์
เนี่ยไม่เอาก็ ข้ามมาอย่างนี้เราจะ
โอ้ยจำข้างที่หลัง
หมดเลย
หายเลยลูก
ใกล้เลยตะเงียงบอกว่า
โอ้เข้าทุกอย่าง ไปบ่เป็นเข้าทุกอย่างแล้วว่ะโอ้ย
อ๋อนี่ทุกอย่าง เป็นไง เข้าทุกอย่าง
มันเป็นไงวะ
มันดุดไปเลยแล้วเนาะ
จิตตัวโน้ย
เอ้า
กูได้กินตีนแล้ว
ปลายข้างครับ แอนตาซินบ่แจกซะ
โดน
ปลายข้างไง
มันหมุนคักเลยได้ เหยียบไปเหยียบมาเห็นดึด
ตึ๊บ
ลูกก็โลกมันอยู่ตรงกลางก็ลูกตีน บ่ได้เอาบัดใหม่ นี่ โอ้เข้าเฉยบ่
บอกเขาให้ปากไงปานนี้
ฮะ
ปากกระสอบไงเนาะ
เห็นบ่ โอ้ย ฮะ
ซ็อกเกอร์พ่อซ็อกเกอร์
เอาแกงทิมโยชกุยไปจุกนะ
ซ็อกเกอร์ว่าในปาก
เบิดแล้วบ่
ยังอยู่วะยังเจออยู่บ่ เจออยู่บ่ เจ็บมือเลย
เจ็บมือ
เข่งได้ตับใส่กินนี่
ไปเข่งเลย
นาน
เอา
บานเหล็ก ตัวไปเอากับบักไหล
โอ้ช็อกเกอร์นี้
เอาเลย
โอ้
เป็นเจ้าเอาในหมองก็ตัดต้นข้ามแปรนะบ่
บ่
เขาไปเอาอยู่ในบ่
มันเนาะมันน้อยๆมันกระดูดน้ำก็ก้มคามแป้น่ะกระจังอยู่กันทางตีปาก
บอกไปบอกพี่ว่าไปเอาแล้วมั้งมัน
เรานะ ฮะเราลงมาเยอะ
ตั้งอยู่หือ
นะบ่
มันมีนินพร้อมแล้วจังเลย มันมีสติ๊กเกอร์
โอ้ปากเก่ง
เฮเฮมันฮุบเขาหมดเลย
เดี๋ยว
หมุนไปทั้งหมด
นี่เจอของโปรดแล้ว
ปลาเก่งไหมวะ
โซ่รถ
ใช่
นี่ในมือ
ใช่
นี่กระลุ่มนี่ เจอมือข้างนี้
นี่ก็เลยปล่อยปล่อยเลย เพราะแม่ใหญ่นี่เนาะอยู่หัวสุดตาแม่เลย ใช่โอ้
ยากครับ จับมีหัวป่ะ
เบิดละ
แล้ว มันก็ยังอยู่
โอ้ ตีนต่อ ไปอยู่ประหยัดเหมือนกัน
นานเลยนะ
อีกแล้ว
นี่ตัวใหญ่ว่ะ
น้อยเลย
ผมจะเห็นแม่มันเขาแก่ใกล้ผมจะเอา
เอา
มาทูนเต็มแถวด่าง
ไป เอาขึ้น
น่ารักพุ่น
ลากเอาไปพูดไปจัง
ไปยก
ยังอยู่ไหน
ฮะ
เอาไม่บ่
มันเฮมจนฮุบเขาหมดเลย
ไล่ไล่ไล่ไปเลย
หลักมาที่สอง ค่ารักเลย
ใกล้ๆรัก
โอ้เอาจนสุด
เขาเลยไปจึงรถจึงรถ
แก่ไก่พวกเนาะ
บอกเป็นเขานี้บอกเขา ปลามันมุดดิน
เขาแล้วเขาแล้วเขาหมดแล้ว ปลาเขาหมดแล้ว
เขาไปเลยบ่ ไปไหน
ว้า
เขาไปแล้วเขาไปแล้ว มีแต่แม่ใหญ่เลย
หน่วยซิว
นั่น
กินนี้เจิม
นั่นออกเลย
เจิมไม่ไง
นั่น เด็ด
เอ๊ะเดี๋ยวเอาแม่จับเอาแม่นี่ จับเอาแม่จับแม่มันสิไปเลย โอ้ยเปิดให้มันออกจับมันจ้า
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ทิมนะ
ไปเอาไหมตะเสียง เอาจับเอาไหม
เกอร์นี่
ทิม
ไล่คุบ โอ้ยหามือ
ไปไล่คุบปลาสกุ
บึบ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 เลยเขาเลย อะไรวะ ลงลงลง
ไม่
ไปครับ
เด็ดเด็ด
เฮ็ดแน่
เขาเป่า
ใส่บ่ เออ
เจอตัวใหญ่แล้วบ่
ว่าอยู่นี่ตัวใหญ่นะ
ใหญ่
มันบอกออกเลย
บอก
ไหลอยู่
มันคาไม้มันบ่ไม้มันบ่ลง มุดลงได้
ที่เปิดเนาะไปทางไหน ว่างบ่เข้าเลย
จะหลักไก่โพด
เขา
นี่
นี่มาเอาด้วย
เอา
เวลาเขาดึงเนี่ยมัน
ก็
ถึงไม้ อยู่นอกพี่ปลา
อ๋อแม่มันเลย
พี่มาเอาด้วยในมือก่อน
นี่บอกไปหามึง
สองตัวผมว่า
เออมันเข้าหามึงตัวนี้ลุกๆให้เขามา จับมึง
สองตัวเลย
ดุดครับ
ชุดเลยเอา
ปล่อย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  พอ ได้อีกตัว โอ้
ปลาบ่ปล่อยปล่อย
จับ <laughs> สิผมมานถึงป้าใหญ่มีจับจับจับป้าน้อย ก้อยก้อย สองโตแล้วได้เนาะ
นี่นี่
ต้องเฮ็ดชัดๆเนาะบัดนี้เนาะ
เขาบอกให้เจ้าเขาว่างนี้ หลากไก่โพดนี่
หลากไก่มันพูมันบุออก
ป้าตัวแม่โอ้ยโอ้ ใส่งาม
ไอ้ละบ่ นี่แม่มันน่ะ แต่เสี่ยงที่พ่อบ่
คุบปี ผมกับ
นี่แม่นึงนะไหลอยู่นี่
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เขาเอาไปแล้ว เฮ็ดนี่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 ปลายังวะ มาในตีนเขาเลย
ทางไหน ทางนี้วะ
ยึกยึกยึกปลาจัง
ลูก
เอาละ เลย
แต่ผมจะตีเท
ทีนี้
ได้อีกแล้ว
โอ้โหไป เออ เลยดีดน้ำ
ใส่งามๆเลยพี่น้องเอ้ยปากแดงยังเป่งงาม
น้ำเลยบ่ แม่มันเลย
กำลังสิแต่งกัน โตไปอัน รดน้ำสงกรานต์
ว้าวไป
พี่ช่างป่าอยู่ในแฮมีผมงมจะงมป่าเนี่ยดักตรงไรอันนี้ครับ
โยปลาเค็งมาไหม
เอาลูดบีบหัวมันแห้งอย่าไปเอาขอยนะขอยเจ็บมือได้
งับเข้ามาได้โอ้อันตราย
พึ่งพี่ออกมาได้กันโอ้
พึ่งขี้เอา
เบ็ดหรอ
นี่บ่ได้
หากระสอบไว้จับปลาซอยกัน จับปลาซอยก่อนไป
จักใส่เลยจึงมันหมด ที่พุ่นบ่แห่นะ
โอ้มันยาวขนาดนี้ จับปลาก่อนครับ เอาปลาซอยเพิ่นก่อน
ตีนมะพร้าวนี่ก็พอพูด
ลงพลงอยู่ นี่ก็ป่าต่ำ
โอ้นี่ดินอนปลูก โอ้ย
พอแล้วครับ
เอาเทตัวจับก่อน
ลื้อด่าน
โอ้ยยกบ่ขึ้นเลยดิ
น้ำเขา
เออ
โอ้หลายเตียวเลย
หลายเถิบ
อยู่เนาะ
สาวกว่า
เขา 30 โลบ่เลย
เดี๋ยวขึ้นไปเทมัน เอาออกไป
เดี๋ยวยกอย่าเพิ่งไป ลดหมดจกที่ตะข่ายเอาลงก็ได้
เอา
จอกนอกไป
ตัวกันหมด
เสียได้
จกที่ตะข่ายเอาออกโลด
แค่ตีจะคามคุณ
ไปแล้วไปวิทย์เลยบ่
อ๋อช็อกเกอร์
เอาปลาออกมา
ดึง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 เขา
ซ็อกเกอร์กันดิ
แต่สิยกข้างในก่อนเลย
พึ่งดึงเขาก็แม่ยังไม่ได้ดึงเขา
ถ้าคุณได้สิยกดึงเขาแล้ว
ดึงมาหายใจนะ
ดึงก่อน
ดึงเด้อ
อย่าพึ่ง
ที่คาต้นไม้
ดึงบ่นี่ก่อน
เออดึงตีนมันเขา
ดึงเขามาโลดตีมัน
ดึงเขาเบิดเลยป่ะ
ดึงเลาะไปเลย
ตะข่ายจะคุดดึงขนาดนี้ก็ยังบ่ทันอันนั้นเลย ไล่ๆบัดนี้เฮาไล่ๆจังยกมัน
จะดึงเขาบ่บนน่ะ
เออ บอกดึงเข้ามา ดึงเข้ามา จึงยกเอา ไล่เลยบอกบ้างมึงไล่เลยเป็นผู้หมักไล่นะ มึงเข้าไปแก้ผมมา ไปเลย ยกเลยเชิญ
ยกยกยก
เดี๋ยวโมนะครับไปก่อนจับที่จะสนมันเลยไปแก้นั่นเลย
จับทดมันดึงมาเลยลามมาเลย
ยกขึ้นเลย
ยกดู
ยกได้บ่มาเลย
เออ ยกดูกุ้ย ยังคือชนเด่นชนนั่นนั่นนั่น
ปลาเข่ง
เข่งเอามาเลยเดี๋ยวไปซอมัน
อยู่ทางใต้
อุ้ยเดี๋ยว เออเอามาไหม ยกขึ้นเลย
ยกขึ้นได้ไหมเลย
เดี๋ยว
ฮะ ไปเลย มีบ่
นั่นน่ะเห็นบ่
แต่เสียงมาเก็บปลากระเดิน
กระเดิดเอาเลยไปทอมันกระเดิดกันเลย โอ้ย
ปลาขาวเรามาอยู่ดอก
ปลาแดงก็มีเฮ้ย จับเส้น
อ้าว
ใช่แหละตรงนั้นมันนี่
ปลาเค็ง
จับนี่จะไม่นั่นโอ้ยปลานี่มันขี้แข็งเลยนี่
โอ้ยรอดครับ รอดแล้วปลาเค็งตัวนี้
นะ
ไปเลย
ใช่เลยตัวนี้เดี๋ยวจับมา
เมื่อนั้นมีแต่ปลาห้างแดงเนี่ยไปเอาอยู่อยุธยา
ทางมันได้จ้ะ
ฮะ
ทางมันได้
เดี๋ยวปลาลงปลาลงปลาลง
หลักอะไรให้เอาปลานี่
ปลาลง
ปลานี่นี่ยังอยู่เด่นปลายัง
เดี๋ยวไป ใส่
กระดือ
ไปกระดิกระดิก
ปลาเชียงไหมปลากระเ
เจ้า
ขึ้นไปเฮียงกัน
นะ
กูบ่ลงมา
เห็นเลยอีบัดนี่
ลงมาเก็บปลากระเดิดไหม
ตัวยาไปสูบได้ไหม
โอ้ยสิฮือ
เดี๋ยวยกสามเทื่อเฮ้ยคนนึงทายอยู่หัน
ฮะ
นั่นแหละทายอยู่หันแหละ
ยกสามเทื่อ
ที่ยกอยู่ใส่ก่อน
นี่ตรงกลางนี่
ก็ดึงมาเมื่อกี้ เอา
อะไร
ตึ้งว่านิดแม่ดู
โอ้ยดึงแฮงนะดึง โอ้ปลาเข็งไงครับ
ที่ไม่ได้กินตก
ปลาเข็งไงมาหอดแล้วโอ้สองตัวเราเลยบ้าง
ที่ออกได้
โอ้ตัวน้อยแห้ง
เดี๋ยวกูปะทงป้าทงทุงอยู่ลูก
ปลาเข็ง
จับไว้ไว้
ลักมันขึ้นลง
ตั้งขึ้นไหม เลยเข้าไปได้คุณเลย
ไหลมันดู
ไหลเข้าไปเลย
เข้าไปดูเสียบูกระสอบ
เดี๋ยวถ่ายอยู่นี่ถ่ายอยู่นี่เฮ้ย
เข้าไปเข้าไป
เอาเด้อเฮ้ย
ฮะ
ไหลออกมาแล้ว
ยังอยู่บ่
เฮ้ยยังวะปลามาทางหลัง มันมาทางนี้อีก อันยก ดึงขึ้นมาได้
เฮ้ยเฮ้ยเข้ามา
ไปเลย
เอาแล้ว
เอาแล้วโอ้โหตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวเดียวละ เดี๋ยวพี่โดดปลาตองปลาตอง
เอา
ทิมแล้วเนาะ นั่นตัวใหญ่นะ
นี่ ปลานี่
ปลาสลิด บางบ่อ
สลิดบางบ่อบ่ปลา
ใช่ละปลาตอง
เบิ่งหายังบ่เห็นมัน
ให้แต่ปลาตองเลย
ใช่เลย
อยู่ในแถวนั้นแหละ
นี่
จับไว้จับไว้จับไว้ ชีวิตเดียว มันแล้วบ่
หมดแล้วพอแล้วมัน อ้าวปล่อยเลย
จะเอาอยู่เบอร์ไหนยกอีกบ่
พอแล้วนะ
ฮะ
พอแล้ว
พอบ่
โอ้ เจ็บดังขึ้นไป
พอบ่
เออพอแล้ว
พอพอแกะมันเสร็จมัน มันยังยกอีกก็ได้
อ่ะเก็บกูดังก่อน
เออปลามันยังหลายอยู่ละ
เจาะเลย
ลุกขึ้นบ่ตอนนั้น
30แล้วเลยไป อู้สู้
เอาทีเดียวมันก็พอแล้ว
อ๋อมันมีแต่ไม่ใหญ่เลย
เออ
ที่ดูเราทำกิน
เอาแม่แม่
มึง
ผลงานครับพี่น้อง ยอด
บ่น้อยบ่หลายว่ะ
โอ้เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวเลยบ่
เจ้าพี่น้องเจ้า
เอาทีเดียวนี่ก็พอแล้ว ยอด
เนี่ยคุ้งขาดจ่อย
เอาไหม
ยอดครับเนาะ
ที่แม่ใหญ่
สวยสวยสวยงาม
เตะปากนะ
ไปจุ่มจะแก้มนมห้วย
ครับผลงานได้ประมาณ20เนาะ20โล
เอาไว้เฮ้ยจับเนี่ย
ครับ
เอาไปนะ
โอเค
กูสร้างอะไรทุกคนลง กับสองคนคาบหญ้าโลด
20โลได้ครับเนาะวันนี้มันๆครับ เดี๋ยวพรคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ